สวัสดีค่ะ Vogue Beauty Thailand ญาดาวิลลาเรจนะคะ วันนี้ญาดาจะมาทำ Get Unready with Me ค่ะ ซึ่งญาดาจะโชว์ Nighttime Skincare Routine ของญาดาช่วงหน้าหนาวค่ะ เพราะตอนนี้ญาดาอยู่นิวยอร์กแล้วอากาศก็เริ่มเย็นลงมากๆเลยค่ะ <laughs> เหมือนวันนี้จะ 5 องศา เริ่มกันเลยค่ะ ขอคาดผมนิดนึง เพราะว่าเพิ่งสระผมไปค่ะ ไม่อยากได้ product ติดผม <laughs> โอเคค่ะ เริ่มกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะเป็น cleansing ค่ะญาดาจะเริ่มกับตัวนี้ เป็น cleansing balm ของแบรนด์ Then I Met You ค่ะญาดาก็จะใช้นิดนึงนะคะ อย่างนี้ จะนวด ให้ละลายเครื่องสำอางให้หมดค่ะญาดาชอบเป็นตัว balm หรือตัว oil เพราะว่าเราจะล้างมาสคาร่าที่เป็นกันน้ำออกได้ด้วยค่ะ เห็นไหมคะ ละลายออกหมดแล้วก็จะเหมือนแพนด้านิดนึง <laughs> อ่ะญาดาขอล้างหน้าแป๊บนึงค่ะญาดาใช้น้ำเปล่าล้างเฉยๆนะคะ เพราะเราจะ cleanse ต่อค่ะ ขั้นตอนที่2ค่ะ คือ Bioderma ของโปรดของทุกคนทั่วโลกจริงๆค่ะ นี่นะคะเราก็จะเช็ดเมคอัพที่เหลือบนหน้าเรา อันนี้คือเหมือนเขาเรียกว่า double cleansing ป่ะคะยาดาไม่แน่ใจ <laughs> อย่าลืมคอนะคะ Bioderma นี่คือตัวโปรดของทุกคนจริงๆ เพราะญาดาถ่ายงานกับช่างหน้าหลายประเทศมาก แล้วทุกคนจะมี Bioderma อยู่ในกระเป๋าเมคอัพ เห็นไหมคะ เราต้อง double cleanse ค่ะ เพราะว่ามันยังเหลือเยอะเลย โอเคค่ะ double cleanse กับ Bioderma เสร็จ เราก็จะมา cleanse อันดับที่ 3 แล้วสุดท้ายญาดาจะใช้โฟมล้างหน้าของซูบาซูนะคะ อันนี้เป็นตัว Gentle Cleansing Foam มันอยู่ตรงนี้อะค่ะ ก็เลยต้องล้างหน้าตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูนิดนึง แล้วเราก็เช็ดหน้าค่ะ นี่ค่ะ cleansing เสร็จแล้ว เราก็จะได้ผิวที่คลีนไม่เหลืออะไรเลย นี่นะคะ แต่มันก็จะมีความแห้งนิดนึงค่ะ เพราะเราล้างแล้วก็เช็ดหลายรอบ ซึ่งเราก็ต้องต่อด้วย Skincare ค่ะ Skincare ตัวแรกที่เราจะใช้คือตัวนี้เลยค่ะ ของ Paula's Choice ชื่อ Exfoliate มันก็จะเป็นเหมือนแบบ gentle exfoliator ค่ะ ซึ่งจะช่วยให้ผิวเราดูกระจ่างใสขึ้น product นี้ก็จะช่วยให้รูขุมขนดูเล็กลงด้วยค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็รอให้มันแห้งนิดนึง ก่อนที่จะต่อด้วยเซรั่มค่ะ เซรั่มนะคะ ญาดาจะใช้ 2 ตัวนี้ค่ะ จาก Biologique Recherche มีพี่โยเกิร์ตแนะนำมาแล้วญาดาก็เลยไปซื้อ แต่คือญาดาชอบมากค่ะ ญาดาจะเริ่มกับตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัว Hydration ค่ะ ญาดาโตที่เมืองไทยผิวก็เลยชินพวกอากาศร้อนอ้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอมาเจออากาศแห้งหน้าหนาวที่นิวยอร์กนี่คือ ไปเลยค่ะ แห้งมาก แห้งจนญาดา develop eczema ตรงเนี้ยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแบบผิวที่แห้งมาก แล้วก็แดงนิดนึง แล้วก็มันจะมีความคันด้วยค่ะ ซึ่งญาดามี product ที่จะช่วยแต่ทำเซรั่มก่อนค่ะ แล้วก็เซรั่มที่2นะคะ เป็นตัว Dermapore ซึ่งช่วยกับรูขุมขนค่ะ ญาดาใกล้จะ 26 แล้วค่ะ แล้วเริ่มเห็นว่ารูขุมขนญาดาตรงช่วงแก้มตรงเนี้ยค่ะ เริ่มกว้างขึ้นนิดนึง ญาดาก็เลยอยากใช้ตัวนี้เผื่อมันจะช่วยให้รูขุมขนกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ใช้เป็นหยดตรงนี้นิดนึง แล้วก็แทบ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 เข้าไป โอเคค่ะ ต่อไปเราจะใช้ Stabilizing Repair Cream ตัวนี้นะคะจะช่วย eczema ของญาดามากค่ะ ญาดาก็จะนิดนึงช่วงที่เป็น eczema ที่มันแดงแล้วก็แห้งนะคะ ญาดาจะเน้นช่วงนี้ คืออันนี้ทาทั้งหน้าได้ค่ะ ถ้าผิวแห้งมากๆมากๆมากๆ แต่ญาดายังไม่ถึงขั้นนั้น เราก็รอให้มันแห้งนิดนึง ก่อนที่จะต่อด้วย moisturizer ค่ะ Weleda Skin Food ในทุก product ที่ญาดาใช้เนี่ย คือตัวนี้เลยค่ะ ที่ใช้มานานที่สุด แล้วก็ love ที่สุดจริงๆ ราคาก็น่ารักด้วยค่ะ มันจะเป็น moisturizer ที่หนามาก <laughs> แล้วญาดาจะใช้ตัวนี้แค่ช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าร้อนนะคะ มันก็จะเป็นตัวนี้ ซึ่งแบรนด์เดียวกัน ชื่อเดียวกัน แต่เป็นเหมือนแบบ lighter version ใช้ดีมากเหมือนกันค่ะ ชอบมาก love มาก นี่ค่ะ Weleda Skin Food Heavy Version แล้วก็ญาดาก็จะมาผสมกับ oil ใช้ oil อะไรก็ได้ค่ะ ตอนนี้ญาดาใช้ของ Midnight Courage ของ PSA ค่ะ แล้วก็มาผสมกัน นี่เราก็จะดูเหมือนผิวมันนิดนึง แต่ญาดาชอบค่ะ เพราะถ้าญาดาไม่ทำอย่างเงี้ย ผิวก็จะแห้งเกินจริงๆ คือญาดาจำเป็นที่จะต้องทาเยอะอะค่ะ นี่นะคะ อย่างนี้ เอ้า อะ ออย เอาใหม่ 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 ปุ๊บ ญาดาก็จะชอบมาสซาจหน้านิดนึง โดยเฉพาะช่วงนี้เพราะญาดาเหมือนแบบเวลาที่ญาดาเครียดใช่ไหมคะญาดาก็ชอบเกร็งตรงเนี้ยค่ะ ซึ่งถ้า massage นิดนึงนวดนิดนึงก็จะ รู้สึกดีขึ้นมาทันทีเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาทา eye cream ค่ะ อันนี้ญาดาใช้ของ Shiseido Benefiance นะคะ นี่นิดนึง แล้วอย่าลืมใช้ eye cream กับนิ้วนางนะคะ เพราะเป็นนิ้วที่ gentle ที่สุดสำหรับผิวที่บอบบางใต้ตาเราค่ะ แล้วก็สุดท้ายจริงๆค่ะคือลิปมัน ลิปมันอะไรก็ได้ค่ะที่ชอบญาดาใช้ของ Aquaphor เพราะมันถูกแล้วก็หาซื้อได้ง่าย แล้วก็คือ moisture ดีเหมือนกันค่ะ ทาเยอะๆเยอะๆเยอะๆเลยค่ะ จนแบบเยิ้ม เพราะญาดาชอบญาดาเหมือนแบบ มีโรค addicted to lip balm นิดนึง ซึ่งถ้าญาดาออกจากบ้านมาแล้วไม่มีลิปมันอยู่ในกระเป๋าใช่ไหมคะญาดาก็ต้องไปซื้อเลยค่ะ คือมัน ไม่มีไม่ได้ <laughs> ญาดาชอบลิปมันที่สุด <laughs> ญาดาก็จะทาตัว Aquaphor ตรงที่เป็น eczema ด้วยค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะกับ nighttime skincare routine ของญาดา ยังไงก็ฝากไลค์วิดีโอนี้ แล้วก็อย่าลืม subscribe to Vogue Beauty Thailand's YouTube channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ